สวัสดีครับหลังจากที่ไปแสดงงานควงกระบองไฟที่จังหวัดพิษณุโลกที่ผ่านมาเมื่อช่วงสงกรานต์นะครับ คือว่าเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันเขาฝากไม้กระบองไฟที่ไปแสดงมาไว้กับผม คืออยากจะบอกว่าพลาดละที่ฝากไว้กับคนนี้ ก็เดี๋ยวลองมาจิกควงเล่นซะหน่อยเพราะว่าผมยังไม่เคยควงไม้อันนี้เลยนะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะมือผมเท่าไหร่ ปกติไม้ของผมจะสั้นกว่านี้ จะสั้นแค่ประมาณนี้เอง อันนี้จะยาวขึ้นหน่อย อันนี้ยาวถึงประมาณราวหน้าอกเลย เดี๋ยวเรามาลองควงกันดูนะครับ จิกของเพื่อนมาควงหน่อยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน ยังแทบไม่เคยได้จับเลย เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ไปราดน้ำมันมาเรียบร้อยแล้วนะฮะกลิ่นหอมชื่นใจไม่ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวลองมาควงกันดูนะครับ ผมเดาว่าเดี๋ยวอาจจะมีร่วงบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมยังไม่เหมาะ ยังไม่คุ้นเคยกับไม้อันนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ได้ไหมโอเคไม้มันจะยาวกว่าที่ผมชอบควงหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันปล่อยให้ไฟมันท่วมๆกัน โอเค ก็ไม้จะยาวกว่าที่เคยควงนะอ่ะลองดู เล่นท่านี้ได้ฮะ Slow motion รอบคอได้ไหมเอาได้ด้วย แวบ สักรอบหนึ่งนะ ว้าวดับได้ตรงจังหวะได้ใจมาก โอเคครับ ก็เกือบล่วงไปรอบหนึ่งแต่ก็โอเค ไม้เหมาะมืออยู่ต้องชื่นชมคนทำไม้นะครับ ถือว่าน้ำหนักถ่วงโอเคอยู่ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ